สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าว่าน อายุ สามสิบ ปีแล้วครับ ชีวิตของผมมักจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากๆ ผมรับจ้างทำสวนทั่วไปครับ ทั้งตัดหญ้า ปลูกต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ หรือแม้แต่ดูแลสวนผลไม้ของคนในหมู่บ้าน ในทุกเช้าๆผมจะสะพายย่าม เครื่องตัดหญ้าใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม ขี่ไปทำงาน ตามที่ผมรับงานไว้ครับ บางวันก็แดดแรงจนเหงื่อไหลไคลย้อยเข้าตาผม แต่ผมก็ชอบนะครับ เมื่อได้กลิ่นดินชื้น กลิ่นหญ้า กลิ่นใบไม้สดๆ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้รับ บรรยากาศบริสุทธิ์ อยู่กับสิ่งมีชีวิต ที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆครับ บ้านของผมอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดคลองเล็กๆ มีบ้านไม้ชั้นเดียวที่ผมสร้างไว้เองกับมือ หลังจากพ่อกับแม่ของผมเสียไปหลายปีแล้วครับ ในทุกเย็นหลังเลิกงาน ผมมักจะรดน้ำต้นไม้อยู่รอบๆบ้าน ดูปลาที่ผมเลี้ยงไว้ในบ่อพลาสติกเล็กๆ แล้วก็นั่งกินข้าวคนเดียวเงียบๆอยู่ข้างบ่อพลาสติกเล็กๆ แทบทุกวันเลยครับ แต่แล้ววันหนึ่งก็ทำให้ชีวิตของผมที่เคยสงบแบบเดิมๆ ก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ เมื่อมีคนโทรมาหาผมเพื่อจ้างไปดูแลสวนหน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่เพิ่งมีคนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ครับ เป็นเสียงผู้หญิงในโทรศัพท์พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ สวัสดีค่ะ คุณว่าน ใช่คุณไหมคะ ฉันชื่อมินตรานะคะ พอดีเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้าน แถวแถวท้ายหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ อยากให้คุณช่วยดูแลสวนให้หน่อยนะคะ สวนที่บ้านยังรกมากเลย น้ำเสียงนั้นทำให้ผมต้องเผลอยิ้มทั้งที่ยังไม่ได้เห็นหน้า ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่างพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าๆผมจะเข้าไปดูให้นะครับ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ครับผม ผมไม่รู้หรอกว่าคนชื่อมินตรานั้นจะเป็นคนแบบไหนนะครับ แต่ผมรู้สึกได้ถึงบางอย่าง เหมือน รู้สึกถูกชะตา หรืออยากจะพูดคุยกับเธอ หรือผมหลงไหลในเสียงของเธอก็ไม่รู้ครับ เหมือนสายลมมันพัดผ่านใบหน้าของผมมาเบาๆ แล้วค่อยๆซึมซับเข้ามาในชีวิตผม ที่ชีวิตผมนั้นเคยนิ่ง มานานแล้ว แล้วกลับมารู้สึกดีอีกครั้งครับ ในเช้าวันต่อมา ผมได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมมาพร้อมกับเครื่องมือทำสวน ไปยังบ้านของคุณมินตราครับ บ้านหลังนั้นอยู่ไม่ไกลจากคลอง เป็นบ้านไม้สองชั้นที่ดูสะอาดตา แต่บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยหญ้าที่ขึ้นรกเต็มไปหมดครับ จนผมแทบจะมองไม่เห็นทางเดินเข้าไปในบ้านเลยครับ ผมจอดรถไว้ใต้ต้นมะม่วงแล้วก็เดินเข้าไป คุณมินตาก็ออกมาต้อนรับผมด้วยรอยยิ้ม หญิงสาวในชุดเสื้อยืดสีอ่อนกับกางเกงขายาว ใบหน้าขาวเนียนสะอาดตา ผมยาวถูกรวบหลวมๆไว้ทางด้านหลังครับ คุณมินตาดูเหมือนคนเพิ่งย้ายมาจากในเมือง แต่แววตาดูอบอุ่นเป็นมิตรกับผมมากเลยครับ คุณว่านใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาวันนี้นะคะ ครับ ผมเองก็มาตามนัดคุณนะครับ บ้านนี้สวนใหญ่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้พื้นที่กว้างมาก แล้วเธอก็ยิ้มพยักหน้าให้กับผม พอดีว่าเจ้าของเก่าปล่อยทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ตอนย้ายมาเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ เลยอยากจะหาคนที่รู้จากงานนี้จริงๆมาช่วยจัดให้ใหม่นะคะ ต้องรบกวนคุณว่านแล้วนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดีรับใช้บริการครับ ดีเลยค่ะ ถ้างั้นเชิญเข้ามาดื่มน้ำเย็นๆในบ้านก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมือทำสวน ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วครับ อืมค่ะ ถ้างั้นก็ตามสะดวกคุณว่านเลยนะคะ ครับ เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจรอบๆบ้านดูหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะคุณว่าน ตามสบายเลยค่ะ จากนั้นผมก็วางแผนงานในใจไว้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ หญ้าสูงจนแทบจะกลืนทางเดินไปหมดแล้ว แต่พอแหวกเข้าไปดูด้านใน กลับเห็นไม้ดอกไม้ประดับบางต้นที่ยังไม่ตายดีครับ มันแค่ขาดการดูแลเท่านั้นเอง คุณมินตราครับ ผมเห็นต้นไม้ประดับพวกนี้แล้ว มันยังไม่ตายดีละครับ ถ้าดูแลดีๆ อีกไม่กี่เดือน สวนนี้จะกลายมาเป็นสวนหย่อมที่สวยแน่นอนเลยครับ ผมพูดพลางยิ้มให้กับคุณมินตรา คุณมินตราหันมามองผมอย่างดีใจ จริงเหรอคะคุณว่าน ถ้างั้นฉันขอฝากคุณด้วยนะคะ ฉันอยากจะให้บ้านหลังนี้มันเขียวเขียวสดสดๆ เหมือนสวนหย่อมที่น่าเดินเล่นตอนเด็กๆนะคะ ที่ฉันเคยอยู่บ้านสวนของคุณยายนะคะ คุณไว้ใจผมเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ ค่ะ งั้นก็ฝากด้วยนะคะคุณว่าน เสียงของเธอมีแววคิดถึงบางอย่างในสวนหย่อมที่รกๆในนั้นครับ ผมมองเห็นหน้าเธอแวบหนึ่งแล้วรู้สึกเหมือนใจอุ่นขึ้นมาอย่างแปลกๆ จากนั้นผมก็เริ่มลงมือถางหญ้า และ วางจัดระเบียบกระถางต้นไม้ ให้กลับกลายมาเป็นสวนหย่อมได้อย่างสวยงาม จากนั้นหลายวันต่อมา ผมก็เริ่มกลับมาทำสวนให้เธอทุกๆเช้า ค่อยๆจัดวางให้เข้าที่เข้าทาง บางครั้งเธอก็ออกมานั่งดูผมทำงาน พร้อมกับถือแก้วกาแฟด้วยครับ บางวันคุณมินตาก็นำน้ำเย็นๆมาให้ผมดื่ม แล้วก็พูดยิ้มๆว่า เหนื่อยไหมคะคุณว่าน ผมตอบแค่สั้นๆว่า ไม่หรอกครับ ชอบแบบนี้แหละดีแล้วครับ ได้อยู่กับต้นไม้ ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับคนใจดีแบบคุณมินตานี่ ผมก็มีความสุขในการทำงานแล้วครับ คุณมินตาหัวเราะเบาๆ หน้าแดงนิดๆ แล้วก็หันไปมองต้นไม้ต่อครับ ผมเองก็รีบก้มหน้าตัดหญ้าต่อเหมือนเดิม ตัดแต่งต้นไม้ที่เหลือที่ผมยังเก็บไม่หมด แต่ใจผมกลับเต้นแรงแบบที่ไม่รู้ว่าทำไมครับ พอหลายวันผ่านไป สวนหญ้าหน้าบ้านของคุณมินตาก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับ ต้นไม้ที่ผมตัดแต่งไว้เริ่มแตกยอดใหม่แล้ว ดอกชบาเริ่มออกดอกสีแดงสดตรงขอบรั้ว แต่สิ่งที่ผมไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ คุณมินตาเริ่มออกมาช่วยผมทำสวนด้วยครับ วันนั้นแดดยังไม่แรงนัก ผมกำลังถอนหญ้าอยู่ตรงมุมสนามหญ้า แล้วคุณมินตาก็เดินออกมาพร้อมกับหมวกฟาง ในมือหนึ่งใบ กับถุงมือผ้าบางๆ ในมืออีกข้างครับ วันนี้ขอช่วยได้ไหมคะคุณว่าน อ้าว จะช่วยผมจริงๆเหรอครับเนี่ย มันจะเปื้อนเอานะครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันอยากจะลองดูสักวัน เผื่อจะรู้ว่าการทำสวนนี่มันเหนื่อยมากขนาดไหนนะคะ ได้เลยครับ ตามใจคุณมินตาเลยครับ ถ้างั้นฉันขอถอนหญ้าช่วยนะ ดูทางนี้รกมากเลย ดูสิ ครับ เดี๋ยวตกแต่งอีกหน่อยก็จะเสร็จแล้วครับคุณมินตา ค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยถอนนะ ครับ ผมเลยยื่นถุงมืออีกคู่ให้กับเธอ แล้วบอกวิธีถอนหญ้าอย่างเบาเสียงครับ คุณมินตาก้มหน้าทำตามผมสอนอย่างตั้งใจ ทั้งๆที่ไม่เคยจับดิน และจับหญ้าพวกนี้มาก่อนเลยครับ มือขาวๆสะอาดของคุณมินตาเริ่มมีดินติดมือแล้ว แต่คุณมินตากลับหัวเราะเบาๆ เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่อย่างสนุกครับ ผมแอบมองดูอยู่ข้างๆ เห็นเหงื่อซึมที่กระหมับของคุณมินตา แล้วใจผมมันก็อุ่นอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ ในช่วงหนึ่งคุณมินตาหันมามองผมแล้วก็ยิ้มให้กับผม แล้วพูดว่า คุณว่านคะ ไม่ร้อนเหรอคะ ทำแบบนี้ทุกวันได้ยังไงกัน นี่ขนาดแค่ฉันมาทำแป๊บเดียว ฉันก็ร้อนขนาดนี้แล้วนะคะ ผมยิ้ม ผมชินแล้วล่ะครับคุณมินตา แค่ได้เห็นต้นไม้โตขึ้นทีละนิด ผมก็มีแรงที่จะทำงานนี้ต่อแล้วครับ จริงเหรอคะ คุณนี่เก่งจังเลยนะคะ จริงนะครับ ผมชินกับงานนี้มานานแล้วครับ ผมถือว่างานนี้มันเป็นอาชีพของผมเลยล่ะครับคุณมินตา แล้วเธอก็ยิ้มตอบให้กับผม คุณน่ารักจังเลยนะคะ คำพูดนั้นทำให้ผมชะงักหน้าไปนิดหนึ่ง มือที่ผมถือจอบนั้น ผมแทบจะทำจอบหลุดมือผมไปเลยล่ะครับ ไม่รู้ว่าคุณมินตาพูดถึงต้นไม้ หรือพูดถึงผมกันแน่ ในช่วงบ่ายๆวันนั้น คุณมินตาถือเหยือกน้ำเย็นๆออกมาให้กับผม อีกครั้งแล้วก็นั่งพักอยู่ใต้ต้นชมพู่ครับ ผมนั่งห่างๆเธอไม่กล้าเข้าใกล้เธอมากนัก แต่คุณมินตากลับเลื่อนแก้วน้ำมาให้กับผม พร้อมพูดว่า ดื่มสิคะ คุณว่าน ดูสิ เหงื่อเต็มหน้าเลย ผมหยิบแก้วน้ำกับเธอมารับไว้ แล้วเราก็หัวเราะพร้อมกัน เมื่อปลายนิ้วมือของเราสัมผัสกันแผ่วเบาในตอนนั้น บรรยากาศรอบตัวผมมันเงียบมากครับ มีเพียงเสียงลมพัดกับกลิ่นดินชื้น หลังรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ในใจของผมตอนนั้น เงียบไม่ต่างจากสวน แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ที่อาจ จะเรียกในใจผมได้ว่า ความสุขแบบเรียบง่าย ที่ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนครับ แดดเริ่มคล้อยต่ำลง ผมเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จในสวนบ้านของคุณมินตา วันนี้ดูสดชื่นเป็นพิเศษเลยครับ กลิ่นหญ้าที่เพิ่งตัดใหม่ลอยปนมากับกลิ่นดินเปียก ผมยืนมองดูผลงานของตัวเองแล้ว หันไปเห็นคุณมินตาเดินออกมาจากครัว พร้อมกับถือถาดอาหารมาด้วยครับ สีหน้าของเธอยิ้มแย้มให้กับผมอยู่ตลอดเวลา คุณว่านคะ พักก่อนเถอะนะคะ วันนี้ฉันทำกับข้าวไว้ให้คุณด้วยนะ ผมชะงักหน้าไปนิดหนึ่งครับ อ้าว คุณมินตาไม่ต้องก็ได้นะครับ แค่ได้น้ำเปล่าเย็นๆสักแก้ว ก็พอแล้วครับผม คุณมินตาส่ายหน้าให้กับผมเบาๆ ไม่ได้หรอกค่ะ คุณว่านเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ ฉันก็อยากจะตอบแทนคุณบ้าง แล้วคุณมินตาก็วางถาดลงบนโต๊ะไม้ใต้ร่มชมพู่ครับ มีข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวฟูๆและผัดผักบุ้งจานหนึ่ง กลิ่นหอมของกระเทียมเจียวที่ทำให้ผมรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยครับ ลองชิมดูสิคะคุณว่าน ฉันไม่ค่อยเก่งในเรื่องการทำกับข้าวสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ก็ตั้งใจทำให้คุณกินอย่างสุดฝีมือเลยนะคะ ผมยิ้มรับแล้วตักกับข้าวเข้าปากเป็นคำแรก รสชาติไม่ได้จัดจ้านอะไรหรอกนะครับ แต่กลับอร่อยอย่างบอกไม่ถูก อาจเป็นเพราะบรรยากาศในบริเวณบ้าน หรือเป็นเพราะรอยยิ้มของคน ที่อยู่ตรงหน้าผมก็เป็นได้ครับ อือหือ อร่อยมากเลยนะครับคุณมินตา นี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าคุณทำกับข้าวได้อร่อยขนาดนี้ จะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะคะ ก็เพราะฉันตั้งใจทำให้คุณกินขนาดนี้อย่างสุดฝีมือเลย ครับ แล้วผมก็พูดด้วยกับความจริงใจ รอยยิ้มของผมยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณมินตาก็ยิ้มกว้างขึ้นให้ผมทันที ดวงตาเป็นประกาย ฉันดีใจจังเลยนะคะที่คุณชอบฝีมือของฉัน ฉันกลัวว่าคุณจะฝืนชิมกับข้าวของฉันซะอีก ไม่เลยครับ ผมว่ามื้อแบบนี้ดีที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ แต่ก่อนผมกินกับข้าวแบบง่ายๆ ฝีมือของผมทำเอง และก็เป็นเมนูแบบง่ายๆนะครับ ไม่เคยกินฝีมือ ใครที่ไหนที่ตั้งใจทำให้ผมกินขนาดนี้นะครับ แล้วคุณมินตาก็หัวเราะผมเบาๆ คุณอยู่คนเดียวเหรอคะ ถึงพูดออกมาแบบนั้น ผมพยักหน้า ครับ ผมอยู่คนเดียวมานานแล้ว ตั้งแต่พ่อกับแม่เสียไป ผมก็อยู่กับงาน กับต้นไม้ มาตลอดนะครับ งานพวกนี้เป็นงานที่ผมรัก และผมก็ยึดเป็นอาชีพของผมด้วยนะครับ ผมตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุด และให้ถูกใจเจ้าของบ้านให้มากที่สุดครับ แล้วเสียงของเธอก็อ่อนลง ฟังดูเหมือนคุณกำลังเหงาๆ เหมือนกันนะคะเนี่ย ผมหันไปยิ้มบางๆ ให้กับเธอ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยเหงาแล้วนะครับ คุณมินตาชะงักหน้านิดหนึ่งก่อนจะหัวเราะแก้เก้อแล้วพูดว่า งั้นก็กินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะลองทำต้มยำทะเลให้คุณชิมอีกนะคะ คุณจะได้รู้สึกสดชื่นมากกว่านี้นะคะ ตอนนั้นเองล่ะครับ ผมไม่รู้ว่าผมกำลังยิ้มเพราะอาหารอร่อย หรือว่าเพราะผู้หญิงใจดีที่เป็นกำลังยื่นช้อนข้าวให้กับผมกันแน่ครับ หลังจากนั้นผมก็ตั้งใจกินข้าว ในมื้อกลางวันให้อิ่ม และเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมก็กลับไปเก็บเครื่องมือไว้ในโรง เก็บทางด้านหลังของบ้าน คุณมินตา ยิ้มให้กับผมในระหว่างการทำงานและในระหว่างกินข้าวตลอดเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าท้องฟ้านั้นมันเริ่มเปลี่ยนสี เมฆดำลอยต่ำลงพร้อมกับลมเย็นๆที่พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้ผมนั้นใจเต้นแรงขึ้นมากเลยครับ เมื่อผมได้กลิ่นดินฝนโชยมาตั้งแต่ไกล ผมเงยหน้ามองดูฟ้าแล้วถอนหายใจเบาๆ คุณว่านคะเหมือนฝนจะตกแน่เลยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาหลบในบ้านก่อนเร็ว เสียงของมินตาดังมาจากระเบียงบ้าน ผมมองเห็นเธอถือผ้าขนหนูผืนเล็กๆอยู่ในมือแล้วครับ ไม่นานนักฝนก็เทลงมาอย่างหนัก จนผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลยครับในตอนนั้น ผมรีบวิ่งมาหลบที่หน้าบ้านไม้ของเธอ พร้อมกับคุณมินตาครับ และเสียงฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะอย่างสม่ำเสมอ ลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นดินหอมชื้นโชยไปทั่วบริเวณบ้านเลยครับ คุณมินตายื่นผ้าขนหนูให้กับผม เช็ดหัวหน่อยสิคะ เดี๋ยวไม่สบาย ผมคุณน่ะเปียกหมดแล้วนะคะ ผมรับมาพร้อมกับรอยยิ้ม ขอบคุณนะครับคุณมินตา วันนี้ผมลืมเอาหมวกมานะครับ วันนี้ผมก็เลยโดนฝนเต็มๆเลยนะครับ คุณมินตายืนมองดูผมอยู่สักครู่หนึ่งแล้วพูดเสียงเบาขึ้นมาว่า ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคนทำงานกลางแดดกลางฝนทุกวันจะยังยิ้มได้ขนาดนี้น่ะ ผมหัวเราะเบาๆ ก็เพราะมีคนใจดีอย่างคุณมินตามาคอยเป็นห่วงผมนี่ไงล่ะครับ ผมถึงทำงานมีความสุข แล้วยิ้มได้ขนาดนี้นะครับ คำพูดนั้นทำให้เธอหน้าแดงเล็กน้อยครับ ก่อนจะหันไปมองดูฝนแทนผมครับ บรรยากาศตอนนั้นเงียบมีเพียงเสียงฝนตกกับเสียงลมหอบผ่านต้นไม้ ผมมองออกไปนอกบ้าน เห็นหยดน้ำไหลตามใบไม้ ลงสู่พื้นเป็นสายๆ แล้วหันกลับมามองดูหน้าของคุณมินตาที่นั่งอยู่ข้างๆผมครับ เธอเอามือประสานกันไว้บนตักเธอ ผมเห็นแววตาเธอสะท้อนแสงฟ้าผ่าจางๆ แต่กลับอบอุ่นอย่างน่าแปลกๆ คุณว่านชอบฝนไหมคะ เธอถามผมขึ้นมาโดยไม่หันมามองผมเลย ชอบครับ เหมือนมันทำให้ทุกอย่าง รอบตัวผมดูมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งนะครับ เหมือนกันเลยค่ะ เธอยิ้มให้กับผม ฉันว่าฝนมันทำให้คนหายเหงาได้นะคะ แล้วก็ทำให้หัวใจเรารู้สึกชุ่มชื่นอ่อนโยนขึ้นด้วยนะคะ พอเธอพูดแล้วก็พางมองหันมาหาผมอย่างช้าๆด้วยครับ แววตานั้นนิ่งแต่ลึกซึ้งจนผมต้องเบียนหน้าหนีไปทางอื่น หัวใจผมนั้นเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลขึ้นมาอีกครั้งครับ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด ผมกับคุณมินตานั่งอยู่ตรงนั้น นานกว่าครึ่งชั่วโมงครับ ไม่มีคำพูดอะไรมากมาย แต่ความเงียบระหว่างเราสองคนกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ต้องอธิบายครับ ในตอนนั้นเองล่ะครับ ผมเริ่มแน่ใจกับตัวเองว่า ฝนที่ตกในเย็นวันนั้น ไม่ได้ทำให้แค่ดินเปียกชุ่มเท่านั้นเองล่ะครับ แต่มันยังทำให้หัวใจของผมนั้น เริ่มมีใครบางคนที่เข้ามาอยู่ในใจผมในตอนนั้นด้วยครับ และยังช่วยให้ผมคลายเหงาได้ ในระหว่างที่ผมได้ทำงานสวนในบ้านหลังนี้ครับ ผมรู้สึกมีความสุขใจไม่น้อย ที่ได้อยู่กับคุณมินตา ในบ้านหลังนี้ครับ สวัสดีครับผม